กระเช้าจากแตงร้าน หั่นแตงร้านความยาว 2.5 นิ้ว หรือ 3 นิ้ว ตั้งมีด 90 องศา ปาดลงไปในแนวตรง 2 เส้น โดยเว้นระยะห่าง 1 เซนติเมตร ปาดลงไปในแนวตรงให้เนื้อของแตงร้านหลุดออก ให้มีลักษณะคล้ายของหูกระเช้า ใช้มีดแกะสลักเฉือนเอาเนื้อส่วนที่เป็นเมล็ดออก เพื่อให้เห็นหูกระเช้าที่ชัดเจน โดยใช้มืออีกข้างหนึ่งประคองไว้เพื่อไม่ให้หูกระเช้าหัก เฉือนเนื้อด้านในออก เพื่อให้เป็นด้านในของกระเช้า ทำลวดลายบนตัวกระเช้า โดยทำการเฉือนในลักษณะโค้งมีดบริเวณของขอบกระเช้าทั้งสองด้าน ใช้ปลายมีดกรีดลงไปใต้ส่วนที่โค้งไว้ประมาณ 1 มิลลิเมตร ให้มีลักษณะโค้งคล้ายขอบกระเช้า เอียงมีด 45 องศา เฉือนใต้ที่กรีดโค้งไว้ออก ใช้ปลายมีดปอกเปลือกส่วนที่เหลือของแตงร้านออกให้หมด เกาส่วนฐานของแตงร้านให้เป็นลักษณะโค้ง จะได้กระเช้าที่สวยงามค่ะ กระเช้าจากแตงร้าน สามารถนำไปใส่ผักที่มีขนาดเล็ก หรือว่าถั่วฝักยาวที่หั่นตามยาว เพื่อนำไปรับประทานเป็นผักเคียงกับน้ำพริกได้นะคะ